เชอรี่จัง
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้ย เชอรี่อยู่ป่ายังไงเนาะ ฝนตก อยู่ยังไงเนาะ เชอรี่อยู่ป่ายังไงเนาะ แบบนี้เนาะ โอ้ เละเลย ฝนตกหนักเลย ตอนตี 4 ตาย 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 โอ้ ตอนตี 4 โอ้ เล่นโคลนคักบ่ ไป โอ้ย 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 เอ๊ะ เถาวัลย์ <laughs> เกาะแข้งเกาะขา ดูก่อน เสียงกบเสียงเขียดร้อง งมเลย เอ้า ถูต้นไม้จนโค่นเลย เอ้า เป็นบ่วงน้ำเลยบัดนี้ โอ้ย ตั้งแต่เช้ามืดเลย ธรรมชาติล้วนๆ วะมัน โอ้ย ตกหนักคักแน่แท้ ฝนก็ตก โอ้ย ตายตก มารอบสอง หลังจากฝนหยุดแล้ว โอ้ย หนักหนักมากเลย เล่นโคลนเถอะ จัดเต็มเลย เสียงกบเสียงอึ่งร้องระงมไปหมดเลย ตกหนัก ตกหนัก เดี๋ยวไปเอาอะไรมาให้กินก่อน กบร้องระงม อึ่ง โอ้ยหญ้าใบข้าวปะนี้ก็ หมอบหมดแล้ว ล้มกัน เอาไม่ทันแล้วทีนี้ เหลือง ถ้าล้มแล้วก็ใบเหลืองขึ้น นั่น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 ไปทางไหนอีก ไปเดี๋ยวเอาสลิงมาอีก สองแสบนะครับ หลังจากทำหมันเสร็จ สลบสลบ ยังไม่ฟื้นนะครับผม ปุกลุกก็ ไปสลบอยู่ใน รางน้ำอยู่ในดินทรายนะ ตาลก็สลบ รอฟื้นก่อน รอฟื้นก่อนสองแสบ ทำหมันสักที นะครับผม มาอีกรอบแล้ว ต้นกล้วย มานะครับผม นี่เปีย ไม่ค่อยกิน อยู่ในป่าเหลือแต่ลูกตา โครน กินต้นกล้วย สองสามรอบแล้วเช้านี้ เขาออกเขาออกอยู่เลยฝนออก ฝนหยุดก็มาอีกมา น้ำไหลแป๊บเดียว เดี๋ยวจะออกไปเกี่ยวหญ้าป่านนี้ หมอบหมดแล้วหญ้าป่านนี้ โดนฝนไปล้มหมดแล้ว ออกไปเกี่ยวหญ้ามาเพิ่มเติมก่อนนะครับผม ก่อนที่จะเสียหายไปมากกว่านี้ โดนฝนมาแล้วก็ล้มทับกันเลย ไป ไปครับ ไปกันครับ มาดูน้ำครับผม โอ้ ฝนตกหนัก ถนนสายจอมพระสตึก ถนนสายจอมพระสตึก นี่ ทุ่งนาของตาน้อย น้ำมาจากสนามบิน น้ำมาจากสนามบิน ไหลรวมกันลงมาตรงนี้เลย จากสนามบิน ท่วมแต่หัวปีแต่เนาะ นาข้าวจมอยู่ใต้ โน่นนะครับ โอ้ เราจะไปเกี่ยวหญ้า ลงมาดูก่อน ลงมาดูที่นาก่อนนะครับ น้ำ ไปดูหญ้าก็ราบกับพื้นเลยนะครับ ล้ม โอเคครับ เดี๋ยวจะไปเกี่ยวหญ้าต่อ ซาเล้งมานะครับ วันนี้ซาเล้งมา ว้าย ล้มระเนระนาดเลย ทีนี้จะเอายังไง อันนี้ตรงที่ตัดเมื่อวานก็เอาที่ล้มๆก่อนเนาะ เอาที่ล้มๆก่อน เพราะว่าจะได้ให้รัดเกิดขึ้นใหม่ เกี่ยว รีบเกี่ยว รีบเกี่ยวครับผม <laughs> เอาบริเวณที่ล้มก่อน ตรงที่ตัดเมื่อวานฮะ เครื่องมันร่อนออก โอ้ สะอาดดีนะครับผม เดี๋ยวเอา นี่เกี่ยวไปสี่มัด มากาสะอาดสักตัว นี่ตัดเฉพาะตรงล้มก่อนนะครับ บริเวณล้ม เดี๋ยวมันจะทับกัน ใบจะเหลืองนะครับผม ใบจะเหลือง รีบตัดเฉพาะตรงที่ล้มก่อน ล้มทับกันอยู่ ใบมันจะเหลืองนะครับ เดี๋ยวแต่ง เดี๋ยวจะมาแต่งต่อให้มันเรียบๆ จะได้รัดใหม่ วันนี้เอาซาเล้งมานะครับ คันแดงไม่มั่นใจกับคันแดงแล้วตอนนี้ โอ้ ยังไงก็อย่าพังอีกเด้อ <laughs> โอ้ ฝนตกหนักเลย ตอนตี 4 ยัน 6 โมงเช้าเลย ไป เอาขึ้นซาเล้งไป หนักเด้ เบียกน้ำ ไปให้เชอรี่ต่อ เขาออกทั้งวันเลยวันนี้ มา มาเร็ว รอรอบเย็นตรงนี้เลยทีนี้ ดาใบข้าวสองมัด เย็นสองมัด จบพอ ล้มแล้วใบต้นเหลืองแล้ว ล้มทับกัน รีบเอาออกก่อนเลย ทีนี้ก็รอรอบเย็นเลยเด้อทีนี้เด้อ เขาออกจนเที่ยงแล้ว บ่ายเลยตอนนี้ ตั้งแต่ 6 โมงเช้านู่นมา ฝนตก ตี 4 ออกมาดู 6 โมงเช้า ตกอีก โอ้ โอเค กินแล้วก็พักผ่อนเล่นตามสบาย เย็นค่อยว่ากันอีก มา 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 กินน้ำกินท่าก่อน กินน้ำเยอะๆ ได้กินน้ำเลย โอ้ย โดนฝนจังเลยก็กินน้ำนิดเดียว ตัก กินก่อน เอิ้น ตัก แน่ หอมขนุนเด้อ ขนุน เอาไว้ทีหลัง ขนุนได้กินแท้แหละ ตัก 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 เบน ตักบน ตัก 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 มันหอมขนุน เติก เอิ้น ตักกินก่อน โอ้ย ตัก หอมขนุนหั่น กินทีหลังขนุนน่ะ บน เนาะ ตัก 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 ยก ตัก ตัก เออ นั่น ตัก โดนน้ำฝนแล้วเกิด ช้างกินมันแม่นกินส่งนี้ ตัดค่ายออกหมด ตัก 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 โอ้ย กินดอกล้างปาก ตัก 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 ตักไป ตัก ตัก ขนุนจะเอาลงทีหลังเลย รอขนุนสุกแป๊บ ขนุนเอาลงทีหลังเลย อาหารเย็นวันนี้ รอแต่ขนุนอย่างเดียวเลยเนาะ หอมเย้ายวน เย้ายวน เอาหญ้าเนเปียมาไว้ น้ำท่วมอีก ทางน้ำไหล เอา กิน มีต้นกล้วย หญ้าใบข้าวเนเปีย ขนุน ก็นอนได้แหละ พรุ่งนี้ค่อยกินคือผลไม้ เข้าบ้าน แดดออก 4-5 โมงแล้วเด้นี่ คือแดดจ้าคัก น้ำก็ไม่ค่อยกิน ถูกน้ำฝนสักหน่อยแล้วก็ กินต้นกล้วยก็ได้ เอ้า ทีนี้ลอกขนุนไปสามสี่ลูกแล้ว ขนุนเล็ก ขนุนอะไร ขนุนขี้เหร่า เละๆ เลย นอนอีกคืน พรุ่งนี้ค่อยกลับ แดดแรงนัก ส่งน้ำส่งอาหารแล้วกลับบ้านเด้ทีนี้ วันนี้ก็ได้อะไรบ้างหลายอย่างอยู่ แต่เช้ามานี่ สองแสบนั่นก็ทำหมัน ผ่านไป กินแล้วก็นอนซะเด้อ ถูต้นไม้เล่นดินตามสบายเลย โอเคนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเข้าบ้านครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ